สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ กระเป๋าคองเกน เป็นว่าให้มาดูสีนี้ละกันนะคะ เป็นสี airblue นะคะ สี airblue ตัวนี้เรามาดูโลโก้กันก่อนเลย อันดับแรก คุณหมาป่านะคะ ดูเนื้อผ้านะคะ ชัดๆ อ่า เป็นผ้าเคลือบกันน้ำว่างั้น ตัวนี้เพิ่งซื้อมานะคะ จะมาดูรอยเย็บกันก่อน รอยเย็บก็อาจจะไม่ได้เนียบมาก แต่ว่าเราเก็บได้นะคะ ตรงนี้ก็ไฟแช็กลนเนาะ แล้วก็มีที่เย็บตะเข็บนะคะ รอยต่อ เขาก็เย็บดี แต่ว่าเราจะสังเกตยังไง ว่าอันไหนของแท้ อันไหนของปลอมนะคะ ของปลอมกับของแท้สามารถแยกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ หนึ่งก็คืออาจจะเป็นสี สีที่ตามร้านแล้วก็เข้าไปดู ร้านที่มันเขียนว่าเกรด เอ อะไร แล้วก็ไปส่องนะคะ <laughs> วิธีหนึ่งไปส่องว่าสีที่เขายังไม่ผลิตของก๊อปมันเป็นสีไหนบ้าง เราก็ตามนะคะ เราต้องตาม เราจะได้รู้ว่า เออ ถ้าเราอยากซื้อแล้วเราได้ของ ได้ของแท้ไหม อย่างนี้ เนาะ ต่อมา มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะ มาดูตะเข็บรอยเย็บนะคะ งานจะเนี้ยบนะคะ อ่า ดูตะเข็บข้างในค่ะ งานเนี้ยบนะคะ เย็บมาอย่างดี ก็มีเก็บงานละเอียดอยู่นะคะ ดูได้เลย อ่า สีสวยนะคะ สีนี้ชอบ มันดูไม่ฟ้าไม่น้ำเงิน ออกพาสเทลนิดนึงเนาะ นี่ก็เป็นป้ายนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เขียนชื่อได้ เขาก็จะแถมซีทแพดมาหนึ่งแผ่น รอยเย็บข้างหลังเนี่ยค่ะ ดูชัดๆกันไปเลย เก็บงานละเอียดดีนะคะ เรามาดูซิปกัน ซิปตัวนี้นะคะ ซิปหนานะคะ มันจะหนาแล้วก็ตัวปั๊มนี่ดูยาก แต่ว่ามันดูง่ายถ้าเราไปจับ ก็คือมันหนา ซิปหนา แน่นอนที่สุด ต้องจับ เคยจับของปลอมอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นซื้อมาอยากลองจับดูแต่ว่าขายต่อเพื่อนไปแล้ว มันกรอบค่ะ จับแล้วมันก็จะดังแบบแกรบแกรบแกรบ มีเสียงดังมาก เพราะผ้ามันไม่หนา แต่ว่าถามว่าก็โอเค แต่ว่าเราใช้ของลิขสิทธิ์ดีกว่า เนี่ย มาดูกระดุมนะคะ โฟกัสกระดุมนิดนึงนะคะ หนานะคะ ซิป เดี๋ยวค่อยดู ดูกระดุมก่อน เนี่ยปั๊มหนา สายก็หนาค่ะ นี่ไง ตัวหมาป่า อ่า แล้วก็มีรอยเย็บข้างหลัง งานเนียบนะคะ สาย มันไม่ใช่สายถักธรรมดา แต่มันจะเป็นสายถักที่ หนา ดูข้างๆได้เลย ตรงนี้ อ่ะ ดูข้างใน นะคะ สังเกต แล้วเราเลือกสีที่เราชอบนะคะ มาดูช่องนี้ อ๋อ มีเอกสารอะไรด้วย เป็นของกระเป๋านี่แหละ ถ้าคิดว่าเวลาซื้อก็ถ้าอยากกลัวได้ของปลอมนะคะ ดูง่ายๆก็คือ ดูสีดูลักษณะเนื้อผ้า เรามาซูมเนื้อผ้ากัน นี่นะคะเนื้อผ้า มันจะกันน้ำแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนี่ตรงนี้เลย ดูรอยเย็บ ดูความหนามันหนาไหม ซูมเข้าไปค่ะ อ่า นี่นะคะ ดูเนื้อผ้า ดูสี สีนี้สวยไหม อ่า สำหรับคนที่สนใจก็ให้ไปแวะดูได้นะคะ ตามเว็บหรือ Instagram นะคะ เราก็ซื้อมาจากในนั้น แล้วหาเว็บที่เชื่อถือได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดว่าซื้ออีกก็จะมารีวิวอีกเนาะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย